สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะ อยู่กับในเกม Sky Fortress Block กันด้วยนะครับอยู่ในช่องเดิมนะครับผม meme Gaming Thailand นะแต่ไปหมด นี่ ไป เข้าไป มา นี่นี่ Team Fortress จีนแดงป่ะวะ Team Fortress จีนแดง พี่ไม่รู้ รู้ไม่รู้ ไปแล้ว เปิดเปิดมาก็ได้คะแนนเลยเว้ย ติด เอาเว้ย เปิดมาได้เลยเว้ย เฮ้ย อย่างสุดยอดเลยครับ อืม ไป อย่าพูดพลาดทำเดง บุก ไอตัวนี้คล้ายๆไอ้นั่นป่าวะ ไออะไรเฮฟวี่ เฮฟวี่ เออ คล้ายๆไอเฮฟวี่ เฮฟวี่ใน Team Fortress อะโอ้ย เอ้าทำเลิกเล่นเร็วจังวะ โกง โกงอีกแล้ว พวก มันโกงแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย โอเค แม่งไม่เห็นสนุกเลย ออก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  อ่ะ หมดนี้ดีกว่าท่านผู้ชม อ่า นี่ เบตเตอร์ไลโยทริม แล้วยัง โอเคได้แล้วโอ้แบบนี้ โอ้โห โอ้โอ้โอ้เอาเอาเอา หายไปแล้ววะ โอ้ฝากประชาสัมพันธ์เฉพาะผู้คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเว้ย อี เอามานี่มานี่ อ่ะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ โอเคด่านนี้ เอออย่างนี้แหละ ด่านเทพมาก ด่านเนี้ยด่านถนัดเลย โป้ง เด็ด เด็ด ยังไม่เด็ด แต่สาหัส อ้อไม่ยิงไม่โดน ยิงกระทืบซะก่อน เออใครปามาอะไรวะเนี่ย โอ้ เออเออ จะโดนขยุ่มตายเลย ไม่เล่นสไนแล้ว นะบุกพาคุณดินเอาเฮ้ยไม่ให้ขึ้นเลยเว้ย เดวเดด ได้ได้พวกตายตายตายเร็ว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  หรือจะตายด้วยการตกแมป โอเคมันเลือกทางนั้น โอเคแสดงว่ามันยังฉลาดอยู่ หรือเปล่าวะ ไปสหาย โอ้บุกบุก เออโอ้ ชุลมุนเว้ย เฮ้ยหยุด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 เลยหยุดเลย หยุดได้หรือเปล่า จะหยุดได้หรือเปล่าวะ นี่แหละอีกเรื่องหนึ่ง เฮ้ยตายผี ตายผีตายด่วนเลยผี เออเคเผาจนตายละ เผา พวกเราบูชาไฟ ไฟคือเทพเจ้าเผาเผาตาย เผาเผา ตาย ที่นี่บูชาไฟ มาบุกอีกทีเถอะมา อืม แต่เตรียมก่อนฮะ ไป โอเคไม่ร้องแล้วจำได้แค่นี้แหละ ตอนเนี้ย ดี ไป โอ้ฮะ ปืนไปบ้างป้าใช้กระสุนใช้กระสุนเติม มันไม่ใช่ปืนกล ยิงทำไมวะ เติมทำไมกระสุน อยากรู้ เฮ้ยคุณ เออ อยู่มาเลย ไป เงียบ ไปพวกบุกบุก ยิง เอาเฮ้ยบักเอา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 บักเฮ้ย เออเกมเกมโอ้ เอาเอากดไม่ติดอีกอย่าบอก เฮ้ท่านผู้ชมครับนี่แหละคือปัญหา นี่แหละคือปัญหาระดับใหญ่หลวงเนี่ย ทำไมทำไมมันต้องมีเวลา โฆษณามันขั้นด้วยวะ เออถูกไหมท่านผู้ชมทำไมมันต้องมีวะ คือโฆษณาคือคั่นได้นะ แต่แบบต้องคั่นให้แบบ จบตาหรือจบเกมอ่ะ คือตอนที่ผู้เล่นออกก็ได้แบบแบบอยู่ดีๆโฆษณามาช่วย ตอนแบบกำลังมีแมตช์อ่ะ กูเห็นหลายคนแล้วเนี่ยแม่งยืนค้างอ่ะ แล้วมันก็ตายกัน เพราะว่าโดนซึแม่งโดนแบบฝ่ายตรงข้ามยิงหัวตาย ได้ ได้ โอ้ โอ้โดนยิงละ ตายเอ้ย อืม เอ้า มาหาอะไรของมันวะ อะ เล่นอะไร เล่นทงเล่นทิก เอ้าไอ้นี่บั๊กใช่ไหม เออไม่เป็นไรไม่ต้องทรมานกับบั๊กไปยิงช่วยให้ อืม ยังหลุดพ้นแล้วพวก เอ้า แล้วมึงโอ้ย โอ้ สนุกในมิตินรกนะพวก อืมปืนไอ้นี่มันเร็วจริงๆว่ะ แป๊บแป๊บแป๊บมึงมาละ อ่ะปืนไฟจ่อหน้าแม่งแล้ว อ่ะตายเด็ด เด็ด
รู้ตอนไหนคุณ
อาลโซเปร You dead. You die, man. You dead. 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 เฮ้ยเปิดอันตีเว้ย Dead. You dead, mom. And uh toxic ไปพิมพ์ toxic You die อะไรเขียนว่า you dead. You dead. You dead. You dead. I am พิมพ์ไปเลย I am เขียนถูกป่าวะ กด ดีดีดี กด หยับเลย กด ไอเตอร์ ก็ โอ้ ปัง เดทยังโอ้ อย่างเน้นๆเลยป่ะน่ะ อีกละ เฮ้ยจบแมตช์กันโคตรเร็วเลยเว้ย วงเร็วเกิน อ๋อ อ๋อหายไปไหนอ่ะอ๋ออ๋อ โอ้ย ไป บุกบันไซบันไซ บันไซบันไซ ทำไมมึงใช้ sniper ยิงไปเลยวะหรือปืนที่แม่งแบบสามารถซุ่มและยิงได้อะ ที่แม่งมี scope มึงไม่ใช้เหรอมึงใช้แต่ไอ้ปืนนั่นน่ะ มันจะโดนเหรอโอกาสคือโอกาสโดนมันก็มีแหละแต่มันยากหายากหายากไง ถ้ามีคนระดับฝีมือในการเล่นเกมเนี่ยมันต้องทำได้ โอ้ย ไป เราไม่ยอมต่อกองทัพ ไป ไปเว้ย อ่า ไปเลย ยิงยิงยิงโอ้ยตรงนั้นบินเป็นเบือเลย เด็ด เออระเบิด ระเบิดยัด ได้ อืม สักนัดสองรอบโอ้ ตายอีกแล้ว บุก บุกมัน บุก ไปเลยไปเลย เอาเอาเข้าเข้าผิดลำ ไปทหารไป อือ ไปไป โดนโดนเผาโดนเผา เอ้ายังตายกว่าเฮ้ย นี่ damage ออกจากแรง ยังตายกว่า โอ้โหอึดเกิน เนื้อหนังทำด้วยอะไรครับเนี่ยเนื้อหนังเองอะ ทำด้วยอะไร ทำด้วยอะไร โดนนี่เป่าปุ๊บตายปั๊บนี่โดนเป่าโง่ โดนโดนเออ โดน damage ไป ได้ ไอโตคิวไอโตคิวไอโตเนี่ยผมชื่อไอโตน่ะ ในเกมนะไอไอในเกม เฮ้ยมึงเอาเครื่องบินมาจากไหนวะ เฮ้ย มึงเอาเครื่องบินมาจากไหนนี่ ขับได้ด้วยเหรอเฮ้ยถ้าขับได้นี่กูโอ้โหงานเข้าเนี่ย ต้องเป็นเครื่องบินที่โหดสลัดแน่เลย โอ้ย ไป ล้างแค้นเหรอ กลับมาล้างแค้นเหรอ มาล้างแค้นเหรอ เฮ้ย ล้างแค้น นี่เตดไป เด็ดแมน สามคิว โอ้โห ตัวแบกเว้ย ตัวแบกทีมสีสีฟ้า เด็ด ดูเด็ดแมน เอ้ย โอเค จบคลิป จบคลิป เฮ้ย ชนะแล้วเว้ย